ข้าวปุ้น
สุขสบายดีพี่น้องจ้า
ไปเส้นหน่อยเธอ
ไออย่างมาฮอตเลยหิวรถบ่
บ้ากูมาหอดแต่หึงเลย
อ่ะบ่
เออขออนุญาต
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นเด้อจ้าพี่น้องนำข้าวปุ้นเห็ดไว้แต่เมื่อคืนแซ่บๆเลยน้ำยาป่าเอามาลามากินข้าวปุ้นกับอาบาลา
เออ อำลาเอ้ยมากินข้าวปุ้นกันเฮ้ย
อย่าเฝ้าดูอย่าเฝ้ามันลายมันสิแล้วไว้
พูดเราว่าตัวเองเธอดูนั่น มาซีมข้าวปุ้นนี่แล้ว ไปว่าถ้วยนะ
ตาแตกบ่เมินบ่คะนะ
จานหนึ่ง
นั่นสวยใช่กระปุก
สงสัยแบบเป็นคนตาบอดว่ารักตาตาบอดเอ เออความรักทำให้ตาบอด
โอ้ยฉันตาสว่างแล้ว
ตาสว่างแล้วนะ
เขาหรือเฮา
เขา
โมเมนเขาบ่ตาสว่างนั่น
เขา
ฉันนี่แหละตาสว่าง
ย่านเขามากกว่ามั้งตาสว่าง
เออ
เออบ่หาอยากดอกหาใหม่สับผัวเฮ้ยเอ้ย
โอ
ฮะ
้
หาเสื้อก็แถวนี้แหละ
ถ้าเธอบ่ยืนเธอก็ตาย ก็จะได้ผัว
<laughs>
บ่ได้ก็บ่เอาได้คันบ่ดีกะ
เขาน่ะดีอยู่เธอนั่นบ่ดีเรื่องของเรื่อง
กินข้าวปุ้นข้าวปุ้นแซ่บๆเลยน้ำข้าวปุ้นแซ่บๆเลยแต่ว่าเสียดายบ่มีผักเพราะว่ามันหา
จะมาว่าฉันบ่ดีจังได้โอ้
กัน
ซื้อผักบ่ได้เขาเจ้าปิด
ยข้าวปุ้นนี่คือแข็งค่ะคุณ
ท้าผู้ซื้อมาเพิ่นแล้ว
มันเถิกอันนะ
เป็นยังไงล่ะ ข้าวปุ้น
มันเย็นอากาศมันเย็นมันเลยแข็ง
เนาะ
น้ำยาสักมือได้มาให้จุกูกิน
อืม
โอ้เขาเห็ดเมื่อคืนนี่
เฮ้ย
แซ่บกระดอก
สวัสดีจ้
คือ
กระเดี้ย
า
ว่าตอนนี้ว่า
แต่ว่าผักบ่มีนะคะคันบ่ไปเก็บผักอยู่
ได้จานแล้ว
ของผมมากิน
แม่เฮ้ย มากับหอแล้วมากินทางเฮ้ย อืมจ้ะ
โอ้ยยายข้าวโอ้ย
อ๋อ
โอ้จบจริง
โอ้ยตบโจรฉันเลยมาเลยมันหนักรถ
คันบริตาประกันรุดเลยเนาะ
อดได้บ่เนาะ
แซ่บ
เบิ้งบ่วงมันขี้ไล่ๆมันเอามาให้จานเบิ้ง
อยู่ได้น้ำ
ก็ฉันก็ล่างเอา ว่าขายไหนก็ละหลาย
พอหรือบ่นี่นะ
สิกินปลาเผาหรือสิกินขวหนูคะ
น้ำยา โอ้ยกินป่าที่ไหนฉันไม่ได้กินหนู
ป้า เออ
หนูตัวบักใหญ่
นั่นแหละสัญญาณ คนลุก
เมื่อกี้นางตื่นหนูค่ะ
กินปลาเผาละซะ
หอกตาย
เดี๋ยวจะเราจะสิปลาเผาแล้วก็ตำข้าวปุ้นเนาะ
ตำแตงไม่มีเหรอ
อ้าวแต่เธอยังบ่อิ่มอยู่บ่คะมื้อเช้านี่คือมาตามแต่งแล้วคนมา
ตำแตงมาให้ยายเท่า เมื่อคืนคือสิตำอยู่บนคืนได้สับเรนอนนำ
เออเธอบ่อยู่น้ำกับโอกาสนั่งแล้วค่ะ
สาธุ เมื่อคืนนี่มี อีปอบเนี่ยไป งานที่ใจเอ็นโปอิซิ กูน่ะนั่นเลขอยู่ดีๆนะเพราะว่าฮัลโหลมากูก็ลองรับเบิ่ง ผัดบ่าวับวับอยู่ค่ะตามใจ
เจอดูอีอับลาก็เจอดู
กูเขาก็เห็นเมื่อคืนนี่เพราะว่าอ้าวอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอยากโชว์เพราะว่า
บอก
เฉพาะเพิ่นจึงเฮ้ย
เฮานะอีกอย่างเฮาเฮา เฮาเป็นสาธารณะเด้เฮ้ย
เฉพาะเพิ่นจึงโทษจัดมาฮอดจันนะเฮ้ย
อ๋อ
เฮาเป็นสาธารณะอะไรเวลาพอเขาโทรมาตะก่อนนั่นเวลาหลับเพื่อนนั้นก็เสียงเบิ่งตลอดคันว่าเป็นหน้าต่างชาติแล้วแม่นโลด
อีนี่เอาโออิชิเป็นยอดอีกเลย
เฮ้ย
คันเป็นหน้าต่างชาติแม่นโลดโทรมาแล้วแม่นเห็นเพิ่นเปิดอันนั้นเพิ่นเบิ่งโลด
บริสร้างชาติและอันนี้นะ
คนไทย
สารบ่มักบัดนี้แหละเอ
แซ่เลยเฮ้ย
เซตลงในกลุ่ม
โอ้ยให้กับมากอ้าวจะไปหาเพื่อนเหรอถ้าจะไปหาเพื่อนเออถ้าไปหาเพื่อนแล้วทักทักมานะบ่ได้ไปว่ะ
โทรมาละกาโชว์ให้เบิ่งแล้วให้เบิ่งไปให้เบิ่งแต่เพิ่นผู้เธอเด้อเฮ้ย
จบแล้วค่ะ อืม
ฉันบอกว่าเมื่อนั้นโทรมาหาฉันขัดใจได้ให้เบิ่งเบิดหน้าเบิดโตแม่ฉันว่า
อืม
เปิดทั้งตัวเลยกลัวทำไมในเมื่อจะโทรมาแล้วจะให้ฉันเห็นแบบเนี้ยอันบอก
อ่า
ก็บ่กล้าจ้าฉันก็เลยบล็อกไปเลยจ้า
กูบ่ กูบ่เคยนะห้องก่อนมีจะมาคืนกูเลยบล็อกแล้ว
มันบ่ค่อยให้เห็นหน้าดอกพวกนี้มันโทรมาแล้วโชว์ควยให้เบิ่งนั่น
น่ากับบุกะให้เห็นหน้าเลยเนาะเฮ้ย
แต่บ้านใหญ่กว่าบ่ต้องห้องอย่ามาลา
<laughs>
นี่เด็กเอาอยู่แนวนี้เฮ้ยนี่เด็กจับเอาอยู่แนวนี้
เออ ปานว่าอ้วนๆซะติ
คันว่ากำเต็มไม้เต็มมือก็โอ้
ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ดอกติ
อันนี้พาบักก็ไม่หยังกะ
มาเด้อมาเด้อกินกับ
อยู่นะ
รถบ่เป็นตาเบิ่งจิกดิ
บ่เป็นตาอยากเบิ่งบ่จูบบ่เจ้าเลยค่ะ
ดังไฟดังไฟเผาป่านะ
แซ่บแซ่บนะ
เผาปลา อยู่ลุ่มบ่ได้เอามาเผา
อยู่ดีป่าเอามาแต่เฮือนเอาตัวนี้ตัวมันตายนี่มาเผา
แม่น
มามาพี่น้องกินน้ำกันจ้ะค่ะ
มามึงคือนางทาน่ากิน
ก็ดีกล
มาเด้อค่ะพี่น้องเลย
เบิ่งทานาง
เอาไอ้เพิ่น
แซ่บแซ่บ
อำลา
ทดสอบการงัดมัน
หัวมันหยัง
นี่ล่ะนี่ทางนี่ทางโพดนี่ออกนี่ทางออกแล้วก็เอาเอาเอาพวกที่มัดน่ะสั้นไว้นี่ก่อน
พูดกันเลยเนาะ
เพิ่นสิดูแบกกะสั้นไว้ก่อนแล้วก็บัดยามรถเข้ามาได้ก็จังคนกันยังดีกว่า สิพากันแบกข้ามคู่หรือว่ามันใกล้ๆล่มผุบล่มภาพ กะสั้นไว้นี่ก่อนบัดยามกลนมาเรื่อยๆแล้วรถเข้ามาได้จังคนก็ได้สิฟ้าวคนไปเฮ็ดหยังสั้นไว้แถวนี้นี่ กลมันแล้วจังคนก็ได้ ให้รถมันขับมาได้ก่อนเลยสิแบกขัดคู่ออกไปผมเฮ้ยปัดย่างยากคู่มันมันย่างยาก
แนะนำ จ้างผู้ชายวัยรุ่นน่ะมามัดมาคนตั้งไว้จบ
สั้นไว้นี่ก่อนแล้วจังคนเธอเดียวก็ว่าดีกว่า
ครับ
ให้รถมันเข้ามาได้ก่อนจังคน
เออชี้ของแท้วันนั้น
นางน่ะมักอยู่แล้วนั่นเนาะเขาใส่ให้ได้เนาะ มื้อนี้กาพ่อหนากันสี่นางนางมาหมัดลำมันสอนแล้วพันได้กลดอกพี่น้องเอ้ยมันก็ได้
บริมานะคะนี่แหละ หัวเปิดมือนะ
<laughs>
เผาปลา
เฮ้ยตัวบ่อยากได้เบี้ยไปบ่เฮ้ยได้เฮือนฉันเอาหกเจ็ดเบี้ยบ่ฉันสิปลูกแค่สามสี่พอสัญญาณเขาให้
อ่าฉันปลูกอยู่นะ
บ่ พอมึงมีแล้วบ่ล่ะ ในเฮือนมีหกเบี้ยเออเจ็ดเบี้ย สิปลูกแค่สามก็พอเดี๋ยวเพิ่นสิให้ปลูกหลายโพด
จะไปปลูกในเช้า ปลูกแต่พี่แล้วกันยังเจ็บศอกอยู่คือเก่า
อืม อืม
ดังแล้วไหม
ดังไฟเผาป่าดังอยู่ใต้ เผาป่าแล้วก็ตำข้าวปุ้น
โอ้ยแล้วเราก็มีแต่นอนเท่านั้นแล้วเลย
อากาศเย็นเนาะให้มันแคมของ
อ่ะ ทำไมว่า มองนี่มันโล่งเนาะ
เออสับสิได้วิว เดี๋ยวเราเฮ็ดมันแล้วจากสิทาง
เฮ็ดบันไดลงเลยเฮ้ย มึงไอ
เฮ็ดบันไดลงเพราะสิปั๊มน้ำขึ้นมาหดผักหดหญ้าอยู่แล้ว
เฮ็ดบันไดทองลงไปค่ะ
เออ เฮ็ดบันไดเลื่อนก็ได้
บันไดทองสำหรับอัมมาลาดอกอัมมาลารวยจริงอะไรจริง
เนาะ
พอลล่าบ่ได้รวยเนาะ คันรวยมันสิมาลำบากไก่ปลูกหมอกปลูกมันเพื่อสิแล้วแบกกล้ำแบกหยังเออ
กูบ่รวยกูก็บ่เฮ็ด <laughs> กูบ่เคยเฮ็ด
ให้บ่เป็นนะเฮ้ย
อ้าวก็บ่มีก็เฮ็ดไปแหละพอได้มีเงินมีทองให้ลูกให้เต้าใช้เออให้ลูกให้หลานใช้
บ่กูบ่ใส่กูเมื่อย
<laughs> เฮ้ยก็ก็ชัดปีหน้าในช่วงก่นมันน่ะพวกมึงต้องแอบบ่รู้จักกูเด้อปีหน้ากูสิเฮ็ดประมาณ สามสี่ เฮกตาร์พู้น
ปาดตัวนี้ก็สิหลายมัน
<laughs>
เฮ็ดก็บ่เฮ็ดแล้วไปปลูกอยู่เจ้าของปลูกไปรถนี่เนาะ
พูดจะสิเฮ็ดอยู่พู้นแคมทางพู้น
ใครก็ว่าที่ดินกูหลายที่ดินหลายแล้วของชายแต่ที่ดินเขาน่ะมันก็หลายนั่นแหละ
เขาจะให้เฮ็ดอันนี้เด้เฮ็ดหนังสือนะ
อืม
พูดอิหยังคือแข็งไปสู่
น้ำข้าวปุ้นก็แซ่บข้าวปุ้นก็บ่แซ่บเฮ้ย
ลองลองข้าวปุ้นมาแต่เฮือนมันแข็งภาษาที่นี่ถุงน้อยนะ
เจ้า
มันตากเย็นเบิดคืนบ่จักข้าวปุ้นแต่เมื่อวานบ่จัก
ข้าวปุ้นข้างคืนเพิ่นแล้ว บ่แซ่บเลยน้ำยาเด้จังแซ่บ เสียดายเด้ตั้งหกห้าโลพู
เออซื้อมาตั้งห้าโลแต่ว่าเหมาะกับการตำอยู่
โอ้ มันคันต่ำแม่นอยู่ เอออันนี้ก็สิบ่แข็งปานใดนั่นน่ะ
น้ำยายังนี่
น้ำยาป่า
กูสั่วใส่น้ำปลาใส่บักพริกเค็ม
พวกฉันไม่ได้เฮ็ดน้ำยาป่ากินได้เฮ้ยบ่ค่อยได้เฮ็ดน้ำยากะทิ มักกินน้ำยาป่า แต่เสียดายบ่มีตีนไก่มันหาซื้อบ่ได้มันนี่เขาเจ้าบ่ให้ไปบ้านอื่นเด้
เด้ตีนไก่อำมาลา เด้ตีนไก่อำมาลา
<laughs> เขาบ่ให้ไปบ้านอื่นเด้เขาจะหายเด้
น้ำยาน่ะแซ่บอยู่หักเส้นน่ะเด้ออยู่คือลวดนี่
เนี่ยก็แสดงว่าตุกูน่ะมาฮอดแต่นี้บ่ได้เมื่อบ้านบ่ได้
ผ้าน่ะอยู่ดอนพุ่นเด้ออยู่บ่อนเหงาไม้อยู่ดอนน้อยๆพู้ถิ่มโคโลไว้อยู่พุ่นน่ะ ดอนมักตุ้มแย่พู้แถวๆนั้นนะ
บ่ละ เอาละ แสดงว่าทุกฉันน่ะมาฮอดแต่นี้เมื่อบ้านบ่ได้
พอพอเข้าแล้วเขาบ่ให้เข้า แต่บางทราบเพิ่นประกาศแล้วว่าพื้นที่สีแดงได้ไปปลดจากพื้นที่สีแดงเป็นอันนี้แล้ว
สีเหลือง
เป็นเหลืองแล้วแล้วก็ประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเปิดบ้าน
บ้านฉันนั่น เปิดบ้านเธอล็อก
วันที่สิบเจ็ดเปิดบ้าน งานเปิดเออันนี้พอดีเด้ งานเปิดเอวังสงวนนี่เด้ แซ่บบ่คะขนมจีนน้ำยาป่านะคะแซ่บเลยจ้ะ
อิ่ม
แซ่บน้ำยาน่ะ
เราใจสีอิ่มเลย
ไปจบเสร็จนี่ติมันไปท่า
ใส่ไอ้ คันมันมีตีนไก่แห่งสิเลิศแหละ มาเดี๋ยวพี่น้องมากินขนมจีนน้ำกันกับสามสาวนะจ๊ะ
จะอิ่มจังหากเออ เออแล้ว
เออหลายเทื่อแล้ว วันนี้อิ่มกับปุ้นแล้วสิกินไอ้ปลาเผาเบิดปะคะ
กะเพราก็กินได้ดอก อะไร
ทำไม
เมื่อนั้นน่ะแซ่บๆด้วยปลาเผาเนื้อมันหวาน
มันมันแล้วก็ จ้า
มัดมันแล้วมึงว่าวนะมึงเบิ่งแน่มัดมันน่ะมันสิแล้วนะ
แล้วจะมองแล้ว
เออว่าอยู่ เออ มีน้ำ
หอมกระจายนะ
กระสายป่าได้
เจอกันในใจ
สิอึดเพราะกระสายป่าไปขุดเอา
ป้าก็อยู่ป้าแล้วหญิง
แค่นี้บะ
อยู่บ้านบ่
แคมของ
หาคนก็มันเนาะ
บ้านอำมาลาก็มีเหมือนติกระสายป่า
ไปไป ไม่ใช่
มันมาสิอึดกระสายป่า
ฉันบ่ฮู้ไปจักจ้ะ
อยู่ใจอะว่ามันก็อยู่ป้าอยู่กระเทยกระจายป้ามันไม่กระเทยบ้าน
อืม เจ้าของบ่ไปขุดปะสิฮู้บ่อนมี
ฉันบ่ฮู้
คือว่าแล้วบ่เคยเข้าป่าเข้าดง
ฉันบ่ฮู้ต้นนะ
เฮ้ย เกิดดนซื่อๆได้บ่ได้จัก
ใหญ่ยอดกินข้าวเฒ่ายอดเกิดดนบ่
แต่ผู้ชายน้อยนะ
ก็เห็นผู้บ่าวสักน้อยตาเหลือกตาล้านบ่
อืมกินบ่เบิดนี่
เอา
กินบ่เบิด
เสียดายน้ำยาได้บัดนี้
ไม่ได้น้ำยานะ ก็มาแข็ง เส้นมันแข็งอะลี
มันหนาวเนาะคือว่ามันมันข้าวปุ้นแต่เมื่อวานบ่ข้าวปุ้
บ่
ข้าง
นพึ่งลม
ของทุกเพิ่นน่ะเอาตัวมันเทิงเฮ้ยเองก็เองก็บ่ได้โง่เนาะเองก็เอาลุ่มๆ
<laughs> สรุปแล้วจะบอกว่าซอกสาวน่ะโง่
ข้างลงนั่นแหละ
สลาดแต่อีซี
อย่าไปกินของคันติล่ะ
มันก็บ่ได้ต่างกันเลย
ก็คือว่าอะไรผู้เฒ่าว่ามันแข็ง
มันตลาดไง
กินคือว่าบ่ได้แข็ง กูกินคือว่าบ่ได้แข็งอ่านเนื้อ
ว่า
แล้วผู้ไปแบกละมันผู้บ่เขาแบก
ไปได้ไหม
ไม่เห็นแล้ว
ทางโพดนี่ออกทางทางอะไรสั้นไว้นี่ ตามขอบตามอย่างสั้นไว้
เปิดอีนี่ต้น ห้องน่ะ
พี่น้องจ้ากระจัดฝากบรรยากาศสติละจ้าเดี๋ยวสิพาพวกผีบุกสวนมันนะจ้าแล้วก็มีตู้น้อยเปิดเพลงมานะคะเต้นไปดำหมัดไปน้ำนะคะ
เนี่ยไปน้ำจ้ะค่ะ
ยาวไปน้ำค่ะ หมอลำนะคะ
เปิดเพลง
สอบเพลงนะคะหมอลำออนไลน์ค่ะวันที่สิบอย่าลืมนะคะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละ
แปด แปดบะ แปดมืออื่นมือมือกูจะไปช่วงบ่ายๆดอก
วันหกเจ็ด
แล้วก็งานไม่ใหญ่พร้อมเด้อไป
วันจันทร์เนี่ยค่ะ
จัดคน
วันจันทร์วันที่สิบสาม สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า